ว้ายตัวซีดอีกแล้วยุคเช้า
นูหยดน้ำให้ลูน่าหน่อยสิ ดีมากดีมาก หยดเยอะๆเลยนะ โอ้ยนู อย่าแกล้งลูน่าสิ
สวัสดีค่ะทุกคน เรามามีอาลูน่าเองนะ อันนี้ก็เป็นช่วงที่น้องเข้าคราบอีกแล้วนะคะ น้องใกล้จะลอกคราบแล้วนั่นเอง วิธีสังเกตนะคะว่าน้องจะลอกคราบก็คือสีผิวของน้องเนี่ยจะซีดออกเป็นสีแบบฝ้าๆนะคะ แล้วก็ช่วงที่น้องใกล้จะลอกคราบเนี่ยเขาอาจจะมีพฤติกรรมที่แปลกๆหน่อยนะคะ อย่างเช่นอาลูน่าเนี่ยก็จะอ้อนเป็นพิเศษ หรือน้องๆบางตัวก็อาจจะไปแช่น้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะลอกคราบเนี่ยเขาจะต้องการความชื้นที่มากกว่าปกติซึ่งความชื้นเนี่ยก็จะทำให้คราบของน้องนิ่มนะคะ แล้วก็หลุดออกมาได้ง่าย สังเกตได้จากตอนต้นคลิปนะคะ ก็คือเราหยดน้ำลงไปที่พื้นไฮบล็อกของน้องเนี่ยเยอะเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วก็ช่วงก่อนและหลังจากที่น้องลอกคราบเสร็จนะคะ น้องเขาจะกินอาหารน้อยลง อันนี้เราก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติของเขา นั่นก็คือเขาเพิ่งกินคราบของตัวเองไปนั่นเอง แล้วก็อีกไม่กี่วันนะคะ น้องเขาก็จะกลับมากินอาหารได้ปกติค่ะ
แล้วถ้ามนุษย์พูดอยู่คนเดียวอ่ะ นี่มันช่องของลูน่านะ ขอลูน่าพูดบ้างสิ
นี่ไง เดี๋ยวมามิจะให้ลูน่าพูดตอนที่ลูน่าลอกคราบนะว่าลูน่ารู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่ามามิเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าลูน่ารู้สึกยังไง
โอเคก็ได้
คือในวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่เราอัดจากกล้องวงจรปิดนะคะ ที่เราเอาไว้ดูน้องนั่นเอง เพราะว่าตอนที่น้องลอกคราบนะคะ เราออกไปทำงานพอดี
ลูน่าพูดได้ยังอะ
โอเค โอเค ต่อไปเราจะมาถามอาลูน่ากันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างตอนที่ลอกคราบนะคะ
การลอกคราบของลูน่าก็คงคล้ายกับการดึงหนังกำพร้าของนุชละมั้ง แต่รอบเนี้ยลอกยากมากเลย เพราะว่านุชน่ะสิ ไม่ยอมอยู่ช่วยลูน่าลอกคราบเลยอะ แล้วลูน่าก็เอี้ยวไปไม่ค่อยจะถึงเลยอะ เกิดเป็นลูน่าเนี่ยน่าสงสารจริงๆเลย นุชน่ะใจร้ายอะ ทุกคนว่าไหม
อะไรเล่า มามีก็ออกไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงลูน่านี่ไง ถ้ามามีช่วยลูน่าลอกคราบใช่ไหม มามีก็จะไปทำงานสาย แล้วมามีก็จะโดนหักเงิน แล้วมามีก็จะไม่มีเงินมาซื้อของเล่นกับอาหารให้ลูน่าเลยนะ
โอเคก็ได้ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวลูน่าจะลอกคราบเองนะ
แล้วทำไมหนูไม่ลอกตรงหัวออกก่อนเหมือนปกติอะทำไมรอบนี้หนูไปลอกตรงตัวก่อนอะ
ก็รอบเนี้ยคราบตรงตัวมันดันหลุดก่อนนะสิ ลูน่าลำบากมากเลยรู้ว่าเปล่า
แต่เวลาที่หมามีปล่อยให้ลูน่าลอกคราบเองใช่ไหม แล้วลูน่ากินคราบตัวเองจนหมดเลยอะหมามีดีใจมากเลยรู้เปล่า
ก็คราบอะยังมีประโยชน์กับลูน่าอยู่ไง ลูน่าก็เลยกิน แล้วลูน่านะก็กลัวว่านักล่าอย่างเช่นงูจะตามหาลูน่าเจอ เพราะลูน่าไม่ยอมทิ้งคราบอะสิ แล้วก็ลูน่านะไม่ชอบให้บ้านลูน่าสกปรกอะ ลูน่าลอกเสร็จใช่ไหม ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทิ้งที่ไหนดีอะ ลูน่าก็เลยกินซะเลย
อืม ลูน่านี่ก็รักสะอาดเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ใช่นะสิ เพราะงั้นนูน่าทำความสะอาดบ้านลูน่าบ่อยๆก็ดีนะ
โอเค งั้นต่อไปหม่ามีทำคลิปทำความสะอาดบ้านลูน่าแล้วกันเนอะ ดีไหม
โอเค ทำช่องลูน่าดีๆล่ะ